สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซูโม่พรอยู่ที่ Sumo Car จะเข้ามาตอบคำถามพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ถามเข้ามาใน inbox เยอะเลย ว่าการซื้อรถออนไลน์ ยุ่งยากไหม ถ้าอยู่ไกลไม่สะดวกเข้ามาดูรถ ไม่สะดวกเข้ามารับรถ สามารถซื้อได้หรือเปล่า การโอนเงินจอง ถูกหลอกไหมนะคะ ถูกหลอกให้โอนเงินจองแล้วไม่ได้รถหรือเปล่า ยังไงวันนี้เข้ามาลองฟังคลิปนี้ดู รับรองว่าได้รถไปใช้แน่นอนค่ะกับคำถามแรกนะคะ ที่ว่าการซื้อรถมือสองออนไลน์ยุ่งยากไหม จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เนาะด้วยเทคโนโลยีนะคะ ก็คือการซื้อรถมือสองออนไลน์เนี่ยไม่ยุ่งยากเลยสำหรับคนที่จะซื้อเงินสดก็คือสามารถที่จะโทรเข้ามานะคะ เพื่อให้ทางซูโม่เนี่ยให้บริการดูรถได้นะคะ น้องจะวิดีโอคอลคุยกับลูกค้า ดูรถมีการโอนเงิน แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่เลย ส่วนสำหรับคนที่ต้องการที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ เพียงแค่แจ้งข้อมูลนะคะ กับทางที่ปรึกษาการขาย เรามี marketing นะคะของไฟแนนซ์วิ่งไปให้บริการได้ถึงที่นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังกังวลใจอยู่ว่ารายได้ที่มีพอที่จะซื้อรถไหม ต้องใช้เงินดาวน์ในการออกรถหรือเปล่า ไม่มีสลิปเงินเดือนออกรถได้ไหม เรามีที่ปรึกษาการขายที่คอยให้บริการคอยให้คำปรึกษาเพื่อนๆอยู่ add ไลน์ทัก inbox กันมาได้เลยนะคะ เราพร้อมให้บริการเสมอค่ะ ส่วนคำถามที่2นะคะที่มักจะเจอกันก็คือลูกค้าอยู่ไกล ไม่สะดวกเข้ามารับรถ ไม่สะดวกเข้ามาดูรถทำยังไงดีนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปในเพจ Facebook ของเรานะคะ มีขึ้นให้อยู่ด้านล่างเนาะหรือว่าเข้าไปเลือกดูรถในเว็บไซต์นะคะ หรือง่ายกว่านั้นอีกสำหรับบางคนที่ไม่อยากจะเข้าไปดูเข้าไปกดเลือกหลาย ๆ คันนะคะ เพียงแค่ทิ้งเบอร์ไว้ค่ะ ทิ้งเบอร์ลูกค้าไว้ใน inbox ได้เลยนะคะ เรามีที่ปรึกษาการขายที่จะติดต่อลูกค้าไปนะคะ เราวิดีโอคอลให้ลูกค้าดูรถทั้งภายนอกภายในสำหรับทุกคันเลยที่ลูกค้าต้องการนะคะ และเมื่อจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้ว เรามีบริการส่งรถถึงที่นะคะ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ให้เอารถไปใช้กันอย่างได้สบายใจได้เลยนะคะสำหรับคำถามที่ 3 การจองรถต้องโอนเงินไหม ถูกหลอกหรือเปล่าสำหรับลูกค้าที่เลือกรถได้แล้ว อยากจะจองรถแต่กังวลว่าจะถูกหลอกให้โอนเงิน ที่ Sumo Car ลูกค้าหายห่วงได้เลย เพราะการโอนเงินจอง เป็นการโอนเข้าบัญชีบริษัทโดยตรง ไม่ได้เป็นการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของที่ปรึกษาการขาย ลูกค้าสามารถตรวจสอบเลขที่แล้วก็ชื่อบัญชีได้เลยจ้ะหลังการโอนเงิน ลูกค้าสามารถขอใบเสร็จรับเงิน เป็นหลักฐานการโอนเงิน ได้จากน้องๆซูโม่เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกซื้อรถออนไลน์ สามารถเข้ามาเลือกดูรถได้ที่โชว์รูม Sumo Car ตั้งอยู่บนถนนอ่อนนุชเขตประเวศ ถ้าใครมาไม่ถูก ทักแอดมินมาค่ะ เดี๋ยวแชร์ location ให้ อย่าลืมนะคะ หารถสวยโม่ช่วยได้ค่ะ